สวัสดีค่ะ ครัวคุณหยกจ้า มื้อนี้หยกจะพาพี่น้องมาเก็บขี้เหล็กไปแกงเนาะค่ะ ขี้เหล็กกะ ขี้เหล็กอยู่สวนเรานี่ล่ะค่ะ หยกเอามาปลูกไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่มักกินแกงขี้เหล็กเนาะ แกงขี้เหล็กกับข้าวเหนียวพี่น้องค่ะ นี่แต่ก่อนเห็นต้นขี้เหล็กผักขี้เหล็กงามๆอยู่ข้างทางนี่ โอ้ย ต้องจอดรถเก็บเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามักกินหลาย เอาไปเอามาพอเราได้มาเฮ็ดบ้านสวนบัดนี้เราก็ตัดสินใจซื้อต้นขี้เหล็กมาปลูกเองดีกว่าจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ขี้เหล็กงามค่ะ อันนี้หยกก็เก็บไปละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่นี่ได้แกงหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อยากกินหยังก็มาเก็บเอาพี่น้อง นู่นน่ะค่ะ บ้านสวนของเรา มีบักฮุ่งนะคะ มีบักฮุ่ง มีมะเขือ มีบักพริกพี่น้องค่ะ มีครบทุกอย่าง มะเขือเทศค่ะ นู่นน่ะ นี่ค่ะด้านหนึ่งค่ะ อ่า ผักขี้เหล็กนะคะ คือหยกจะปลูกให้เฮ็ดให้เพิ่นเป็นรั้วนะคะ เป็นรั้วขึ้นมานี่ตรงนี้เนาะ นี่ ให้เป็นรั้วขึ้นมานะคะ นี่ เดี๋ยวก็ต้นสูงแล้วค่ะ ทยอยตัด ตัดยอดเพิ่นออกไปกินนำค่ะ เพิ่นจะได้โปร่งไวๆ อันนี้ก็บักฮุ่งค่ะ กำลังงามนะคะ โซนนี้ก็ปลูกไว้สมัยแต่เฮ็ดบ้านพู้นล่ะค่ะ ตอนเฮ็ดบ้านใหม่ๆหยกก็มาปลูกไว้ฝังไว้ไปเรื่อยๆค่ะ เฮ็ดบ้านแล้วเราก็พอได้มีเก็บผลผลิตกินเรื่อยๆนะคะพี่น้อง นี่ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลงมะเขือเทศไว้ค่ะ มะเขือเทศพันธุ์ที่แบบว่าอันที่ใส่ยำนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยใหญ่ๆนั่นล่ะ นี่กำลังติดหน่วยค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ กำลังติดหน่วยนะคะ เดี๋ยวหยกจะเอาไม้มาเสียบแล้วก็สิมัดต้นเพิ่นไว้ค่ะ เฮ็ดหลักให้เพิ่นพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ กำลังออกแล้ว ตอนนี้มะเขือเทศราคาดีแล้วค่ะ อ่า น่าจะกิโลละแปดสิบบาทนะคะพี่น้องค่ะ นี่กำลังออก เดี๋ยวรอชมผลผลิตค่ะ เยอะแยะเลยค่ะนี่ ก็ปลูกไว้กินเองนำล่ะค่ะ เหลือกินก็เก็บขายค่ะพี่น้อง นี่โซนนี้ก็เป็นหมากฮุ่งอีกค่ะ มัน อ่า เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ พันธุ์กินสุกนะคะพี่น้อง ส่วนฝั่งพุ่นนะคะ เป็นชะอมนะคะ ชะอม แล้วก็นู่นถัดไปอีกก็เป็นมะละกอตำค่ะ เป็นบักฮุ่งตำแขกนวลนะคะ กับมี อ่า กอไผ่ มีหน่อไม้นำนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าหยกจะมารีวิวเก็บหน่อไม้มาแกงสู่พี่น้องกินจ้ะ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็ได้ขี้เหล็กแล้วเราไปต้มก่อนจ้ะ หยกก็ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ ตั้งน้ำร้อนไว้แล้ว ก็คือวิธีต้มของหยกก็คือว่า อ่า ต้มน้ำแรกเดือดๆนะคะ สักประมาณสี่ห้านาทีนี่ค่ะ ให้น้ำเหลืองๆเพิ่นออกนะคะ ต้มน้ำเหลืองๆเพิ่นออก แล้วก็ที่นี่ก็เทออกเททิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มน้ำที่สอง พอต้มน้ำที่สองแล้วก็ทิ้งไว้เลยค่ะ ต้มใต้หม้อไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสูตรนี้ อ่า น้ำความขมเพิ่นจะออกตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะค่ะ นี่หยกก็มักกินสูตรนี้ประจำค่ะ แบบถ้ากินขี้เหล็กนี่ถ้าจืดแห้งมันก็บ่แซ่บพี่น้องค่ะ มันต้องกินแบบว่ามีรสชาติขมๆมันขี้เหล็กนำเนาะ กินผักเป็นยากินปลาเป็นอาหารนั่นล่ะพี่น้อง นี่ นี่มาเบิ่งมะละกอต้นนี้นำค่ะพี่น้องค่ะ อู้นี่ค่ะ หน่วยตะปอกตะแป๊กพี่น้องค่ะใกล้สิพอได้ตำแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะโอ้ยวันนี้อากาศดีค่ะ นี่ ต้นเตี้ยๆเองค่ะท่วมหัวยกนิดเดียวค่ะเป็นหน่วยแล้วนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นแล้วพี่น้องค่ะต้นนี้ก็เป็นแล้วบักฮุงมีหลายสายพันธุ์พี่น้องค่ะซื้อมากินแล้วก็หว่านเมล็ดไว้มันก็ขึ้นค่ะ ขึ้นแล้วก็เสียดายเบี้ยเพิ่นเนาะก็มาปลูกมาฝังไว้นี่ค่ะพี่น้องนี่ ส่วนทางนี้ก็มะเขือเทศพี่น้องค่ะมะเขือเทศก็ทั้งกินทั้งแจกทั้งขายนะพี่น้องกินบ่ไหวแล้วค่ะนี่ อืมนี่ โรยเต็มต้นเลยค่ะ นี่ สุกแดงจึ่งครึ่งเต็มต้นเลยพี่น้องค่ะกินบ่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยว ออกหลายๆกว่านี้ก่อนค่ะเดี๋ยวจั่งสิเอาไปขายเนาะออกน้อยๆนิดเดียวมันก็บ่คุ้มพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มขี้เหล็กกันจ้ะ บรรยากาศบ้านสวนค่ะพี่น้องค่ะยกกระปลูกไว้หลายสิ่งหลายอย่างนะ นี่ เอาจั่งใดก็มาชมแล้วก็ให้พาเพื่อนๆมาชมก่อน มาชมสวนก่อนจ้ะนี่ อันนี้เป็นบวบงูนะคะบวบงูหมากงูเงี้ยวค่ะพี่น้องนี่ ติดดีดีค่ะนี่ได้กินแล้วสองสามรอบแล้วค่ะพี่น้องค่ะใหญ่ไวค่ะนี่อันนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิได้กินแล้วค่ะสองหน่วยนี่พอดีกินกับป่นนี่ อันนี้ก็ขึ้นอีกแล้วค่ะดกดกค่ะพี่น้องค่ะนี่ยังดกเลยค่ะนี่ เนี่ยต้นน้อยๆเครือน้อยๆนี่ปลูกง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไอ้ยกมีเมล็ดอ่าหมากน้ำเต้าอยู่ค่ะเดี๋ยวจะเอามาลงอีกรออันนี้ให้เพิ่นเบิดก่อน นี่ หมากงูเงี้ยวหรือหมากบวบงูเนาะค่ะเนาะลวกกินกับป่นก็แซ่บ อาหารไทยก็ผัดใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ กินกับป่นนี่แซ่บอีหลีพี่น้องนี่ นี่ อันนั้นก็เป็นข้างถั่วพูล่ะค่ะถั่วพูก็ เริ่มจะหมดแล้วล่ะค่ะ โรยราแล้วอันนี้เพิ่นก็อยู่มาแต่พร้อมเราพู้นล่ะค่ะ เก็บกินอยู่บ่ขาดสาย โน่นน่ะข้างหน้าก็เป็นสวน ผักเป็นหยังค่ะพี่น้องผักสวนครัวเรามีอยู่รอบนี้เลยนี่ อันนี้ก็ ต้นไอ้ มะเขือคืนค่ะพี่น้องหยกก็กินมักมักกินมะเขือคืนนำเนาะค่ะ ขาดบ่ได้ดอกค่ะเวลา คั้นส้มผักคั้นหยังจั่งซี้ต้องมีค่ะบางคนว่าบ่มักเนาะมันคืนก็วิธีเราเฮ็ดบ่ให้มันคืนก็คือเราเอา มาทุบเนาะค่ะเนาะ มาทุบแล้วก็ดองเกลือค่ะพี่น้องค่ะกินกับป่น หรือหน่วยดิบมันก็เอามาตำใส่กล้วยใส่หยังนั่นล่ะค่ะแซ่บ นี่เห็นบ่หยกก็ปลูกกล้วยไว้เพราะ <laughs> หยกมักกินตำกล้วยค่ะพี่น้องค่ะตำกล้วยต้องขาดบ่ได้ก็คือมะเขือนะคะเป็นคนที่มักกินอิหยังแปลกๆไปทะเลไปเที่ยวทะเลหยกก็ไปสั่งกินตำกล้วยค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้มักกินอาหารทะเลเลยไปกินตำกล้วยพี่น้องมันได้รสชาติได้อรรถรสจั่งใดล่ะค่ะบ่รู้ค่ะมันแซ่บนี่อันนี้ส่วนพริกหนุ่มเนาะค่ะพริกหนุ่มก็ยังมีอยู่ค่ะได้เก็บกินเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ สองสามต้นนี่ก็มีได้กินเรื่อยๆนะคะปลูกไว้เบิดค่ะปลูกไว้รอบบ้านเลยค่ะมีบวบ มีบวบทั้งอีกกับบักฮุ่งอีกค่ะพี่น้อง บักฮุ่งมีฟักทองเด้อค่ะโอ้ผักสวนครัวหยกมีอยู่รอบบ้านเลยค่ะนี่ ฟักทองก็ปลูกทิ้งไว้กินยอดมันพี่น้องค่ะบาดนี้ เพิ่นก็ออกหน่วยนะคะ ติดหน่วยหน่วยหนึ่งค่ะ ปลูกง่ายง่ายค่ะฟักทองนะ หยกก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาไว้แล้ว เดี๋ยวหยกจะไปเพาะอีก เอาไปปลูกลงดินซื่อๆค่ะ เพิ่นก็ขึ้นประมาณเดือนเศษๆนี่แหละค่ะ ก็เป็นหน่วยเป็นหยังแล้วพี่น้องค่ะ เอ้ยนี่แหละค่ะ จะเป็นบ่อึดแนวกินค่ะพี่น้องนี่ มึงเนี่ยค่ะมักบวบพุ่น เห็นบ่ค่ะหน่วยมันแก่ บ่เห็นค่ะ มันเพิ่นขึ้นอยู่ข้างบนน่ะ หยกบ่เห็นก็ปล่อยเพิ่นแก่ เดี๋ยวเอาไว้จะเฮ็ดเป็นหยังก่อ ฝอยขัดหม้อฝอยขัดขี้ไคลอิหยังซี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ อันส่วนหน่วยอ่อนน่ะนู่นน่ะก็มีอยู่ค่ะ หยกก็เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยล่ะ นี่มะระมะระจีน แต่ก่อนน่ะมันหน่วยงามๆค่ะพี่น้องค่ะ บัดทีนี้มันกลายพันธุ์นะค่ะ กะกะเพิ่นเป็นหน่วยจั่งซี้กะฟ้าวเก็บไปกินโลดค่ะ พอดีกินกินเป็น กินเป็นหน่วยเลยกินเบิดหน่วยเลยค่ะแซ่บพอดี มะระขี้นกก็ซื้อมาละค่ะ แต่ว่าบ่ยังเพาะนี่ ถ้าหน่วยใหญ่กว่านี้ก็คือเพิ่นสิเน่านะคะมันสิเน่าจะเสียแล้วเพราะว่าคล้ายๆว่าเมล็ดที่ซื้อมาน่ะมันมันเบิดนะคะเบิดตัวตัวยาเคลือบเมล็ดน่ะค่ะ มันก็เลยกลายพันธุ์แต่ว่าก็ดีค่ะ กินแบบนี้ค่ะปลอดสารดีค่ะ กินแบบเดียวกันกับมะระขี้นกเลยพี่น้องค่ะ นี่หน่อยน้อยๆกินกับป่นยำเปาะๆโลดนี่บักบวบเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้อง แกงหน่อไม้กินแซ่บๆพี่น้องค่ะหน่อไม้ก็ออกหน่ออยู่ค่ะอยู่ท้ายสวนเนาะนี่มะระโอ้ยพี่น้องค่ะยกปลูกไปหลายสิ่งหลายอย่างแท้ๆอยู่บ้านนี่มักหยังยกก็หามาปลูกพี่น้องนี่ยอดบักอื้อค่ะพี่น้องค่ะไว้ใส่แกงหน่อไม้ลวกกินกับป่นกับแจ่วต้นแคค่ะ ต้นแคเพาะได้รอดอยู่ต้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะนี่ใหญ่แล้วกำลังสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะนี่ใบยี่หร่าค่ะผัดเผ็ดใบยี่หร่านี่ขาดบ่ได้ให้เลือกระหว่างกะเพราธรรมดากับกะเพราควายหรือใบยี่หร่านี่ยกกินอันนี้ดีกว่ายกแซ่บหอมค่ะ นี่ขิงก็เอามาปลูกไว้ค่ะกำลังขึ้นสะระแหน่กำลังแตกนะคะกำลังแตกนี่มะรุมค่ะมะรุม คือมักกินหยังก็ปลูกอย่างนั้นล่ะค่ะสรุปว่ายกก็มักทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องค่ะยกมักกินผัก นี่ผักใหญ่ๆของเฮานี่ค่ะผักอันนี้ปลูกง่ายอีหลีพี่น้องอู้ยจะมันหลายแฮงทั้งกินทั้งแจกเลยค่ะพี่น้องคะนี่ หัวไชเท้านะคะ นี่อันนี้ก็ทยอยถอนออกไปแล้วค่ะถอนให้เพิ่นให้แฟนเอาไปให้ลูกน้องนะคะ ไปให้ที่ทำงานเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกันค่ะมีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องค่ะปลูกง่าย เดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วค่ะ เพราะว่าเรารดน้ำตลอด อันนี้ปลอดสารนะคะพี่น้องค่ะบ่ได้ใช้ยาบ่ได้ใช้หยังฉีดเลยค่ะ นี่มึงแน่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยดกดกมีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวยกจะเฮ็ดไอ้ไชเท้าหวานนะพี่น้อง หัวไชโป๊หวาน หัวไชเท้าดองเค็มนะคะ เอาไว้กินกับข้าวต้มข้าวเจ้าเก็บไว้กินโดนๆพี่น้องค่ะเฮ็ดใส่อ่าอิหยังก็ใส่สาคูใส่หมูเนาะค่ะเนาะนี่แหน่พี่น้องแหน่มีแต่หัวใหญ่ๆค่ะ ตอนแรกยกว่าหว่านไว้ถี่นะคะ พี่น้องค่ะ ที่จริงแล้วบ่ถี่นะคะพี่น้องเบิ่งน่ะมันออกมาเบิ่งแหน่หัวบักใหญ่หนึ่งค่ะใหญ่อีหลี โอ้ยมันปลูกง่ายพี่น้องค่ะซองละสิบบาทไปซื้อมาปลูกเด้อค่ะเด้อขุดแปลงยกร่องขึ้นจักหน่อยนึงนี่แหละค่ะเพิ่นก็ขึ้นแล้วพี่น้องค่ะนี่ตรงเนี้ยกินบ่เบิดบ่ทันพี่น้องค่ะเดี๋ยวยกต่อไปยกจะเอามาเฮ็ดทำหัวไชโปหวานเดี๋ยวจะต่อไปจะเฮ็ดคลิปจะทำคลิปรีวิวเฮ็ดไชโปหวานให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่แหละค่ะพาพี่น้องไปเก็บผักขี้เหล็กบาดนี้ได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยพี่น้องค่ะ <laughs> ไปค่ะมาแล้วก็ไปหาต้มขี้เหล็กกันค่ะหม้อเดือดแล้วไปโอ้ยอีกจักหน่อยนึงนะค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ค่ะยกวาดกวางตุ้งไว้ค่ะกำลังขึ้นพี่น้องค่ะนี่กำลังงามค่ะพี่น้องนี่กวางตุ้งกินดอกเด้อค่ะเด้อนี่ไว้ใส่แกงอ่อมลวกกินกับป่นแต่ว่ายกน่ะมากินสดๆกินกับส้มตำนะคะพี่น้องกวางตุ้งดอกนี่ค่ะต้นมะเขือมะแข้งนะคะมะแข้งนี่ก็เป็นอันเดียวกันค่ะกวางตุ้งค่ะถุงสิบบาทซองสิบบาทได้หลายหลายพี่น้องนี่ค่ะโซนนี้ก็เป็นโซนหน้าบ้านเฮาล่ะค่ะส่วนที่เขียวๆน้อยๆน่ะก็คือนี่ค่ะข้างบ้านนี่ค่ะปลูกมันสำปะหลังไว้ค่ะพี่น้องปลูกมันสำปะหลังไว้ค่ะนี่ปีหน้าก็ต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้ก็คงจะใหญ่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ยกก็เพิ่งจะได้มาอยู่แค่หกเจ็ดเดือนนะคะพี่น้องได้มาลงมือทำบ้านก็บ่ยังเสร็จดีค่ะบ่ยังแล้วดีค่ะเพิ่งจะได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจังทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะตามแรงเฮามีล่ะกับเวลาเฮาว่างนำพี่น้องไปเว้าหลายใหญ่ห่างไปต้มขี้เหล็กกันจ้าโอ้ยมัวชมสวนเพลินเลยค่ะเนี่ยต้มน้ำไว้กำลังเดือดพี่น้องคะเดี๋ยวยกจะเอาขี้เหล็กลงต้มน้ำแรกสักห้านาทีหลังจากนั้นยกกะทิเทน้ำขี้เหล็กออกนะคะแล้วก็เป็นน้ำที่สองยกกะทิต้มต่อไปเลยค่ะพี่น้องคะต่อไว้เลยค่ะแล้วแต่เราสะดวกเอามาแกงยามไหนก็ยามนั้นแหละค่ะพี่น้องนี่ค่ะยกเฮ็ดแค่นี้ค่ะต้มแค่สองน้ำต้มทิ้งแค่น้ำแรกแค่นั้นแล้วก็น้ำที่สองบ่ต้องถิ่มแช่ไว้เลยค่ะเพราะว่าน้ำขมเพิ่นจะออกแต่ตอนที่แรกนะคะน้ำเดือดๆเลยค่ะน้ำแรกอ่ะกะเทถิ่มไปเลยค่ะพี่น้องคะนี่สูตรนี้ง่ายมากๆเลยค่ะไปต้มกันจ้านี่ค่ะพี่น้องคะน้ำแรกค่ะน้ำแรกน้ำแรกเดี๋ยวถิ่มไว้สักประมาณห้าถึงสิบนาทีนะคะพี่น้องคะต้มให้น้ำเหลืองๆเพิ่นออกค่ะน้ำเดือดๆต้มให้น้ำเหลืองๆของขี้เหล็กนะคะออกนะคะเดี๋ยวเราก็ไปเททิ้งค่ะต้มสักประมาณห้าถึงสิบนาทีในน้ำเดือดๆเด้อค่ะเด้อเอาไปเททิ้งแล้วก็น้ำที่สองนี่ก็คือต้มขี้เหล็กต่อไว้เลยค่ะบ่ต้องเอาไปเทหยังนอกจากว่าเราสิเอาไปกินแล้วเราค่อยเอาไปปั้นน้ำแล้วก็เอาไปล้างออกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ ไผว่ามักขมก็ต้มเลยค่ะ แต่แต่แต่หยกก็มักกินขมนะคะ ขมนิดๆนะคะพี่น้องมันแซ่บ นี่เดี๋ยวต้มไว้สักสิบนาทีหยกก็เอาไปเทน้ำออกแล้วค่ะ ความขมมันจะอยู่น้ำแรกค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนน้ำที่สองนี่บ่ปานใดค่ะ เพราะว่าน้ำที่สองเราก็จะเอาไปล้างน้ำออกคือเก่าพี่น้องค่ะ ไปปั้นล้างน้ำออกก็เลยหยกก็เลยว่าต้มแค่น้ำเดียวก็พอน้ำแรกนี่ค่ะ น้ำเหลืองๆนี่ค่ะคือน้ำขมเพิ่นอ่อนเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่นี่ เดี๋ยวต้มไว้สักสิบนาทีค่ะพี่น้องก็เทถิ่มเลยค่ะ น้ำที่สองก็ต้มไว้ยาวๆเลยค่ะพี่น้องค่ะไปะเดี๋ยวอีกคลิปหน้าหยกจะมารีวิวแกงเนาะอ่าแกงผักขี้เหล็กสู่พี่น้องกินเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า